วันนี้หนูอยู่บ้านเดียวนะ อยู่บ้านคนเดียว แม่ไปรับปริญญาแอม หนูอยู่บ้านเดียวเนาะ เนอะ ไปไปไปรับปริญญาแอม หนูอยู่บ้านคนเดียวก่อนเนาะ ไปรับปริญญาพี่แอมเนาะ หนูอยู่บ้านคนเดียวนะ ชีไหมเอาวันนี้หนูทำอะไรใส่บาตรลูก วันนี้หนูทำอะไรใส่บาตร หนูแกงส้มกุ้งไง หนูแกงส้ม น้ำใจหยดตาเลย แกงส้มกุ้งครับ หลานชายไปขายของ เขาเอามา ด้วยจ้า อนุโมทนาสาธุด้วยกันกับนุครับทุกคน ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้นุกับอมสินครับ ขอบคุณครับ